โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ช่อง One Day นะครับ สำหรับในเกม rov ในวันนี้นะครับ ก็มีโปรโมชั่นเติมคูปองพิเศษ เติมคูปองเพียง หนึ่ง คูปอง พร้อมลุ้นรับสกิน Dimension Breaker ของ Nakroth นะครับ โดยการเติมคูปองอ่ะครบที่กำหนดจะรับฟรีตั๋วกิจกรรมทะลุมิติทันที โดยระยะเวลาของการโปรโมชั่นนี้ครับ จะอยู่ภายใน เจ็ด วันเท่านั้น ระยะเวลาตั้งแต่ ยี่สิบ สิงหาถึง ยี่สิบหก สิงหาคมนี้นะครับ โดยสกินที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็คือสกินของ Nakroth เนาะ ก็เป็น Dimension Breaker Nakroth ก็เป็นสกินที่เข้ามาใหม่ เท่าที่เห็นก็คือมันเปลี่ยนของ Red กับ Blue ด้วยมั้งในเกม ใครสนใจก็เล่นกันได้นะ เดี๋ยวเรานี้เดี๋ยวเราไปเติมให้ดู เออ แล้วมันมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่เข้ามาด้วย เดี๋ยวน่าจะมันน่าตัดไปเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวกดไปเลย อืม อันนี้ก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ Nakroth กระดานทะลุมิติ อืม ก็น่าจะคล้ายๆเกมเศรษฐีอะที่มันเล่นทอยเต๋าก็เดินตามกระดานไปเรื่อยๆ ซึ่งรู้สึกว่ามันน่าจะยังไม่ใช่กิจกรรมที่มันได้สกิน Nakroth นะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูอีกทีดีกว่า อ๋อ โอเค ก็คือกดเข้ามาจะมาอยู่ในหน้ากิจกรรมอันนี้เนาะ แล้วก็เข้ามาดูตรงนี้ได้ อืม ก็เป็นไปตามที่คิดอะก็มันน่าจะเป็นแบบทอยลูกเต๋าแล้วก็เป็นมาตามเกมเศรษฐี อันนี้มีไกด์แผนที่เมือง อืม มันจะได้เป็นรูนเนาะ ถ้าสังเกตจะได้เป็นรูนซะส่วนใหญ่ เดี๋ยวลองไปดูพวกกฎกติกาของกิจกรรมนี้แล้วกัน กิจกรรม Nakroth กระดานทะลุมิติ อืม อันนี้นะมันชื่อกิจกรรม โอเค มันก็จะมี หนึ่ง ทำภารกิจรายวันเพื่อรับไอเทมปริศนา จากนั้นใช้ไอเทมปริศนาเพื่อเคลื่อนที่ไปยังช่องต่างๆ ก็น่าจะอารมณ์คล้ายๆเกมเศรษฐีแหละ ข้อสอง ในแต่ละช่องจะมีของรางวัลที่แตกต่างกันไป อืม อ๋อ แสดงว่าแต่ละช่องก็มีของรางวัลที่แตกต่างกัน ก็อย่างที่เห็นในกระดานเมื่อกี้ แล้วก็ข้อสาม เมื่อไปถึงช่องพิเศษครั้งแรกจะปลดล็อกเนื้อเรื่อง และจะได้รับรางวัล ซึ่งรางวัลจะปลดล็อกสามารถรับได้ที่ไกด์แผนที่ อืม แล้วข้อสี่ก็คือทุกครั้งที่วนครบจะปลดล็อกรางวัลพิเศษทางด้านขวา ซึ่งสามารถรับได้สูงสุดถึงสี่ครั้ง อ๋อ มันก็เป็นรอบมั้งน่าจะเดาว่าถ้าครบรอบหนึ่งก็จะได้เป็นตามด้านขวามือนะ แล้วก็ข้อห้าหลังได้รับรางวัลทางด้านขวามือทั้งหมดแล้ว หากยังมีไอเทมปริศนาเหลืออยู่ ก็ยังสามารถเล่นต่อเพื่อรับรางวัลได้ ก็คือเล่นได้จนกว่ารางวัลบนกระดานจะหมด โอเค สำหรับกติกาก็น่าจะประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้จะไปดูของที่เป็นไกด์แผนที่เมืองเนาะว่าแต่ละอันเป็นมีอะไรบ้างแล้วได้รางวัลเป็นอะไร อืม ถ้าที่ดูก็จะเป็นพวกรูนเนาะ เออ พวกรูนทั้งหมดเลย โดยไกด์แผนที่เมืองก็จะบอกรายละเอียดต่างๆเนาะ โดยเครื่องประดับกระต่ายของไวโอเลตอันที่ซ้ายมือเนาะที่เป็นเหมือนกระต่าย ไอเทมจำเป็นในการแปลงร่างของไวโอเลต ซึ่งภายในมีคริสตัลมิติอยู่ ว่าแต่มันมาตกอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกัน อืม เป็นเนื้อเรื่องเนาะ โอเค แต่ว่ามันก็ได้รับ หนึ่งร้อย รูน ต่อไปเป็นประตูมิติ พลังแห่งมิติที่บิดเบี้ยวจะทำให้เกิดช่องว่างระหว่างมิติ อืม ก็เป็นเนื้อเรื่องอีกเหมือนกัน แล้วก็ได้รูน <laughs> หนึ่งร้อย รูน โอเค เดี๋ยวไปดูอันต่อไปต่อ โอเค ต่อไปเป็นโรงเรียนมัธยมโฮชิฮาระ โรงเรียนใหม่ของ Nakroth แต่วันนี้ดันเป็นวันหยุด ไว้พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะ ได้เหรอ โอเค อันนี้อีกหนึ่งร้อยรูน ต่อไปเป็นเครื่องประดับแมวของเทวานัส ไอเทมที่จำเป็นต่อการแปลงร่างของเทวานัส ซึ่งภายในมีคริสตัลมิติอยู่ ว่าแต่มันมาตกอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกันนะ อืม โอเค ก็อีกหนึ่งร้อยรูนเนาะ เดี๋ยวไปต่อไป อืม โอเค ต่อไปก็เป็นของไวโอเลตเนาะ ก็จะเป็น ก็เป็นตัวไวโอเลตเลย ก็คือผู้ที่มีพลังในการควบคุมมิติ และยังเป็นเพื่อนใหม่ที่ Nakroth ได้พบกันหลังย้ายมาที่นี่ ดูเหมือนเธอกำลังหาอะไรอยู่นะ ได้หนึ่งร้อยรูน หาไอ้กระเป๋ากระต่ายเมื่อกี้หรือเปล่านะ อันนี้เดา อันนี้เดา น่าจะใช่ เดี๋ยวเราต้องลองไปดูในเนื้อเรื่องอีกทีนึงนะ ต่อไปเป็นการแข่งขัน สนามแข่งขันแห่งโลกมิติแห่งนี้ ใครกล้าก็เข้ามาเลย อ๋อ ก็คงเหมือนกิจกรรมที่ให้รับ skin ของคีร่าแหละ ก็อันนี้ก็คงน่าจะเป็นแค่ในในในแผนที่เฉยๆเป็นเนื้อเรื่อง ได้รับอีกหนึ่งร้อยรูน ต่อไปเป็น Sky Tree สิ่งปลูกสร้างที่งดงามและสูงที่สุดในโลกมิติแห่งนี้ อืม ก็ได้รับอีกหนึ่งร้อยรูน ต่อไปเป็นตัวของเทวนาถ ผู้ที่มีพลังในการควบคุมมิติ และยังเป็นเพื่อนใหม่ที่ Nakroth ได้พบหลังจากมาหลังจากย้ายมาที่นี่ ดูเหมือนเธอกำลังรีบไปไหนหรือเปล่า อืม เกี่ยว น่าจะเกี่ยวกับแมวที่เทวนาใช้แปลงร่างมั้ง อันนี้เดา <laughs> เดาล้วนๆเลยเดี๋ยวต้องไปดูเนื้อเรื่องอีกทีหนึ่ง แต่ว่าได้ แล้วก็ได้มีอีกหนึ่งร้อยรูนเนาะ โอเค แล้วก็สุดท้ายเป็นจุดพัก ใช้พลังงานแห่งมิติเพื่ออัปเกรดมอไซค์ให้เร็วขึ้น รับอีกหนึ่งร้อยรูน โอ้ สำหรับกิจกรรมนี้ก็ ก็ได้ทีละร้อยร้อยร้อยรูนเนาะ ก็ดู ก็ ก็ ก็สำหรับเริ่มต้นก็น่าจะดีเนาะ แล้วก็สายฟรีก็โอเคแหละ ก็สำหรับหนึ่งร้อยรูน แล้วมันก็จะมี เอ่อ รางวัลในกระดานด้วย ใครสนใจก็ลองมาเล่นดู เดี๋ยวเราต่อไปน่าจะเป็นดูวิธีว่าเราจะได้รับพวก เอ่อ ไอเทมปริศนามาเหมือนทอยเต่าในเกมนี้ยังไงเนาะ เดี๋ยวไปดูกัน โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ลองไปกดโยนดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง เอ่อ เตือนคุณมีจำนวนการเดินไม่เพียงพอ สามารถหาจำนวนการเดินเพิ่มได้จากการทำภารกิจรายวัน อืม ภารกิจรายวัน ก็น่าจะเหมือนพวกกิจกรรมก่อนอันนี้ว่าน่าจะเป็นพวกล็อกอินหรือเล่นจับคู่อะไรพวกนี้แน่เลย เดี๋ยวลองไปกดกดดูแล้วกันว่าตรงว่ารับไอเทมปริศนาเพิ่มน่าน่าจะเป็นตรงนี้รับไอเทมปริศนา โอเค นี่ไง ก็คือเป็นล็อกอิน ถ้าล็อกอินแล้วล็อกอินก็คือแค่เข้ามาเล่นปกติเนาะก็ได้ละสามชิ้น แล้วจะมีทำลายป้อมสิบป้อม ทำลายป้อมสิบป้อม ก็คือทำลายทุกป้อมในเกม แล้วก็จับคู่ชนะหนึ่งอันเนาะ แล้วก็กิจกรรมอื่นก็ยังไม่เห็น อ้อมี อาร์ โอ อี นี่ โอเค โอเค อืม ก็น่า น่าจะมีสำหรับกิจกรรมวันนี้น่าจะมีประมาณนี้เนาะ ไม่มีแล้วอะ อืม โอเค สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้ อืม ภารกิจ แต่ว่าล็อกอินสะสมได้สามอัน แล้วก็ทำลายป้อมได้หนึ่งอัน ต้องสิบอันแน่ แล้วก็ชนะ ชนะหมดจับคู่ อืม ก็ ก็ปกติเข้ามาเล่นอยู่แล้ว ก็น่าจะไม่ ไม่ ไม่เท่าไหร่หรอก เดี๋ยว เดี๋ยวนะ มันมีกิจกรรมด้วยนึงเนี่ย ไม่ใช่กิจกรรมดิ ที่ ที่ ที่เขาบอกว่าเติมเพียงหนึ่งคูปองรับ อ่า ที่ ที่เล่นเพื่อรับ skin ของ Nakroth แต่ว่า เดี๋ยวเดานะว่าน่าจะเข้าวันนี้นะ ที่เป็นแบบกิจกรรมรับ skin Nakroth อยู่ไหน อ๋อ นี่ไง นี่ไง เป็นแบบร้านค้าเติมคูปอง เติมอีกแล้ว <laughs> โอเค จะเสียเท่าไหร่เนี่ย หกร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง ก็คือได้ไอ้เล่นฟรี skin นะ เล่น skin ใหม่ Nakroth เล่นได้สามครั้ง บัตรเปลี่ยนชื่อ <laughs> บัตรเปลี่ยนชื่อ อืม แล้วก็มี เอ่อ ไอเนี่ยเล่นฟรี skin ใหม่ Nakroth อืม อีกสองร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง แล้วก็เติมเงินอีกสี่เก้า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คูปองครับ คัมภีร์ขั้นสูงเนาะ แล้วก็เล่นฟรี skin ใหม่ Nakroth ก็คือ ก็ อืม ก็เติมก็ได้มั้ง หกร้อยเก้าสิบเก้า คูปองเพื่อได้ เดี๋ยวเราลองมาเติมให้ดูแล้วกันสำหรับกิจกรรมนี้เป็นไง โอ๊ย เราว่าล็อกอินยังได้ rune เยอะเลย <laughs> โอเค ก็สำหรับสายฟรีก็ถือว่าโอเคนะสำหรับการล็อกอินเราว่า โอเค เดี๋ยวลองไปเล่นกิจกรรม Nakroth กระดานทะลุมิติดูแล้วกันว่าเป็นไง เพราะว่าเมื่อกี้ได้มาจากล็อกอินสาม สามไอเทมปริศนาที่มากับลูกเต๋าเนี่ยเนี่ย ไอเทมปริศนา เราจะพยายามจำชื่อให้ได้ เรารู้สึกเราสับสนกับลูกเต๋ามาก กดโยนหนึ่งครั้ง โอ้ โอ้มันเป็นสุ่มอย่างนี้เลย ไม่มีแบบลูกเต๋าหมุนๆเนาะ โอเค โอเค ได้กุหลาบมิตรภาพมา ได้อีกสองครั้ง โอ้ ได้สองแต้ม นี่ <laughs> ได้ห้าสิบรูน โอเค แล้วก็น่าจะได้อีกครั้งหนึ่งมั้ง เดี๋ยวลองกดดู ได้สองแต้ม <laughs> ได้เพชรห้าสิบเพชร โอเค ก็ ก็เดี๋ยวไปลองเล่นเกมกับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปเล่นเกมแล้วลองมาเล่นดูแล้วกันว่าจะเป็นไงต่อ ก็เล่นเกมกับทำลายป้อมใช่ไหม อืม ทำลายป้อมสิบอัน แล้วก็จำนวนชนะหมดจับคู่อีกหนึ่งครั้ง ถึงจะได้อย่างละเม็ด เรียกเป็นเม็ดได้ไหม หน่วยเป็นเม็ดได้หรือเปล่า อันนี้ก็จะได้เป็น อันนี้ต้องครบหลายๆ โอ้โห มีอีโมจิ มีเอฟเฟกต์สังหาร แล้วก็เอฟเฟกต์วาร์ป แล้วอีกอันหนึ่งก็เอฟเฟกต์วิ่ง ก็คือถ้าได้วนครบรอบแรกได้เอฟเฟกต์วิ่งก่อน แล้วก็ไล่ได้ลงไปเนาะ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะลองไปเติมดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง โอเค หลังจากไปเติมมาแล้วนะ ก็ เดี๋ยวไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนแล้วกันว่า ได้ไหม ได้จริงไหม เติมเงิน นี่ เติมเงินคูปอง โอเค นี่คือเราเติมไปเยอะแล้ว เติมจนครบแล้ว ก็จะได้ของมา เติมไปค่อนข้างเยอะเลย <laughs> ก็ได้พวก เออ เล่นกิจกรรมเนี่ย เล่นฟรีได้มาสามใบละ เนี่ยกิจกรรมน่าจะมาวันนี้เดี๋ยวเนี่ยกดใช้ยังไม่ได้ แต่คิดว่าน่าจะมาวันนี้นะ เพราะว่าเหมือนเห็นประกาศอยู่น่าจะเป็นวันนี้ วันที่ยี่สิบ อ่ะใช่วันนี้ที่ยี่สิบ โอเค เดี๋ยวลองไปดู skin ของ Nakroth ละกัน เผื่อใครอยากได้เนาะ เราก็ เราก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอก แต่ว่าจะลองดูก่อนละกันว่าเป็นยังไง แต่ว่าเท่าที่ดูมันค่อนข้างสวยเลยอะ ใครสนใจก็ไปเล่นกันได้นะ อืม น่าจะอยู่ในร้านค้ามั้ง ถ้าเราจะไม่ผิด ลองกดดูก่อน อ่า ใช่ใช่นี่ตรงร้านค้า อันนี้เลย โอ้โห โอ้โห อุ๊ย มันสวยมากเลย โอ้โห นี่รู้สึกว่าไม่ได้เล่น Nakroth นะ แต่รู้สึกอยากเล่นขึ้นมาเลย skin มันสวยมาก โอ้โห เฮ้ย skin มันสวยจริงๆ โอ้ มันดีนะ <laughs> ได้เยอะอยู่นะ เอฟเฟกต์ เสียงผู้สุดเท่ พื้นหลัง อนิเมะสุดเท่ จุดวาร์ป กรอบโปรไฟล์ โอ้ ก็ ก็เท่นะ โอ้ นี่ไง เปลี่ยน monster ป่าด้วย โอ้โห สุดไปเลย อยากได้แล้วเนี่ย นี่ขนาดไม่เล่น Nakroth ยังอยากได้เลย <laughs> โอ้ มันสวยนะ สวย สวย เดี๋ยว เดี๋ยวต้องมีคนมารีวิวแน่ๆเลย แต่ไม่รู้จะได้ป่ะ ถ้าได้จะมารีวิวให้ดูนะ <laughs> โอเค โอ้ มันสวยนะ <laughs> เผื่ออยากได้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ อืม สำหรับกิจกรรมตอนนี้เนาะ เราเราคิดว่าน่าจะมีกิจกรรมของ Nakroth มาในตอนไม่ใช่แค่เที่ยงเที่ยงก็บ่ายสอง แต่ถ้าเราว่างเดี๋ยวเราจะทำคลิปออกมาแล้วกัน แต่หวังว่าเครื่องมันจะอ่านนะครั้งแล้วมันก็ไม่อ่านตอนกิจกรรมที่ช่วยอลิสเนาะ ก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่รับชมถึงตอนนี้ ถ้าใครคิดว่าช่องนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ลง ก็มีอะไรพูดคุยใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เออ แต่นี่กำลังคิดอยู่ว่า รู้รู้สึกว่าตัวเองเติมคูปองเยอะมากรู้สึกเสียเงินไปเยอะมากถ้าถ้าใครมีร้านเกมแบบที่มันเติมเงินเกมแล้วมันราคาถูกก็แนะนำกันบ้างได้นะเดี๋ยวจะลองไปเติมดู ก็เดี๋ยวขอคิดดูก่อนว่าถ้าราคามันโอเคกว่าที่เติมอยู่ก็จะไปเติม ก็ขอบคุณไว้ก่อนเลยสำหรับคนที่แนะนำนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ แล้วแล้วก็เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนกันนะครับ